แหลมฉบังกับบางละมุงเจ้าที่พาลงสนามเลยครับมือนี้นะครับทีมหนองไผ่แก้ว โอ้ นายกชัดชัยนะครับยิงลูกนี้ไปติดผู้รักษาประตูครับสำหรับนักกีฬาที่ส่งคัดเลือกลงมาในสนาม
ขอท่าดีใจด้วยนะครับ
น่าจะคนที่สามนะครับน่าจะคนที่สาม ท่านรองนายกนะครับโอ้ย ท่านรองวีระ ดูวนานิคมครับ จะตามมาเสมอได้ไหมโอ้ตีเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสวายของ sriracha จะยิงลูกโทษลูกนี้ครับ เป็นลูกที่สี่ ยิงแล้วครับ ยิงแล้วครับลูกแรกของพนัสนิคม โอ้ติดครับเลย ลูกแรกไม่เข้าครับลูกนี้ดูครับ
เยี่ยมครับ
ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต้องแข่งเดิมเส้นนี้นะครับใหญ่เตรียมตัวลงสนาม สวยงามมากทีเดียวเล่นทางด้วยลูกนี้ ของท่านนายกท่านนายกเทศมนตรีพร้อมทางคณะนะครับนำรออยู่นี่แล้ว บ่อทองครับบ่อทองอยู่นี่ครับบ่อทองนะ อ่ะหนองตำลึงอ่ะบ่อทองหนองเป็นหน้าที่ของเกาะสีชัง นะครับที่ทำหน้าที่จัดการแข่งขันนักกีฬามารายงานตัวด้วย นักกีฬาทีมกอนจันกับนาคอนเทียมขอเรียนเชิญครับ กอนจันกับนาจอมเทียมครับเรียนเชิญครับ เอาลืมนะ บางสายครับ ใคร อามศิลากับท่าบุรีครับตอนนี้ sriracha โดยการนำของท่านนายกจักรชัยพิมพ์จางและก็ท่านรองนายกสาวปีกันกันครับสาวปีกันกันผลงานดูผลงานครับผลงานโอ้ย ท่านสวัสดิ์จาใจคนที่ครับที่เขานะครับ โอ้ลูกนี้ชนเสาครับชนขาชนขา แม่แล้วโดนเหลี่ยมนอกด้วยกระเด้งออกยกนะครับ โอ้โหผ่านจุดเดิมนะครับจุดเดียว ใจนะครับใครจะได้กันครับลูกนี้โอ้ย พี่ช้างแกหมดสภาพแล้ว chonburi ครับยิงลูกนี้เข้าประตูไป chonburi สนุกอย่างนี้ต้องเชียร์เชียร์ ยิง โอ้โหใช้ผู้เล่นไปฝั่งละแปดคน ศรีราชานำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอกันที่ศูนย์ศูนย์ครับคนที่ คนแรกของศรีราชาครับโอ้โห รองครับครับรองครับ ยิงครับติดตัวผู้รักษาประตูคนที่สามของศรีราชา ยิงลงเลยครับประตูไปครับ สามคนครับเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อเอาใจช่วยทั้งสองทีมยิงนะครับลูกนี้ ยิงเลยครับประตูไปก็เป็นอันว่าศรีสัตหีบครับชนะศรีราชาไปครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ sriracha โชคดีนะครับที่ได้ต้อนรับ คณะจาก วี ไอ พี ทั้งหลายที่มาจากเทศบาลต่างๆในจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นเครือข่ายของสันนิบาตจังหวัดชลบุรีนะครับได้มาร่วมกันในการจัดการแข่งขันใช้พื้นที่สนาม sriracha สเตเดียม ของ sriracha ซึ่งเป็นสนามหญ้าเทียมที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ เป็นสนามที่จะใช้แข่งเป็นสนามเหย้าของทีม sriracha เอฟ ซี ในพรีเมียร์ลีกในปีหน้าซึ่ง sriracha เอฟ ซี ก็ได้เป็นทีมหนึ่งที่จะต้องทำการ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านวิชิตชาติไพศิษฐ์ กับผมในนามของประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา สันนิบาตเทศบาลจังหวัดชลบุรีประจำปีพ.ศ. สองห้าห้าสี่ ตามโครงการเสริมสร้างความสมานฉันท์ และความสามัคคีของเทศบาลและเมืองพัทยาในจังหวัดชลบุรีประจำปีพ.ศ. สองห้า สองห้าห้าสี่ในวันนี้
สันนิบาตเทศบาลจังหวัดชลบุรี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพรชัยขวัญสกุล อีกท่านยังไม่มาคือท่านภัคธรเทียนชัยกำลังตามมา ออกมาแล้วครับ ท่าน สมาชิกสภาจังหวัด ท่าน นายกเมืองพัทยา และก็ท่านนายก ชัดชัยทิมกระจ่าง ในฐานะเจ้าของพื้นที่ ท่านนายกเทศมนตรี ทุกท่าน
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับเทศบาลตำบลห้วยใหญ่ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนของเทศบาลตำบลนาจอมเทียนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่เทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ปรบมือด้วยค่ะ
ปรบมือครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ